สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่า คลิปนี้ก็เป็นสรุปเนื้อหาของเกม Black Myth Wukong ในบทที่ 5 part หลังนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้จะรวมเป็นคลิปเดียวอีกทีก็แล้วกันนะครับ กาลเวลาได้ผ่านไปนับศตวรรษ หลังจากที่ปีศาจกระทิงได้ร่วมกองทัพสวรรค์ปราบซุนหงอคง กลืนพระธาตุเก็บเอาไว้และเข้าถึงศาสนาพุทธแล้ว ไม่นานนัก พระโพธิสัตว์จึงอนุญาตให้ราชากระทิงได้กลับบ้าน นิสัยของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เป็นปีศาจเต้าหวังผู้ยิ่งใหญ่มีชีวิตที่ไม่ธรรมดา ผู้แข็งแกร่งที่สุดในสามโลก ชื่อเสียงขจรไกลไปในทวีปทั้งสี่ เขาเป็นวีรบุรุษในหมู่ปีศาจอานารยชนเหล่าผู้ไม่ยอมสีโรราบให้กับใคร หลังจากบ้านเกิดไปนาน บัดนี้เขาได้เปลี่ยนไปตลอดกาลแล้ว ด้วยเงาของสหายเขาจึงได้เข้าถึงความตระหนักรู้ในธรรมอันแท้จริงนะฮะ กาลเวลาได้ผ่านไปนับศตวรรษ นางรากษสีและผิงผิงลูกของเมียน้อยเนี่ยกล่าวดีใจเสียงดัง พร้อมกับจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ต้อนรับการกลับมาในที่นั้น เจ้าที่จึงได้ซักถามว่าทำไมท่านถึงได้กลับมาเร็วนัก ราชากระทิงก็ตอบว่าพระโพธิสัตว์ช่วยอ้อนวอนพระยูไลในนามของข้าจึงได้รับความเมตตาให้กลับมาได้ และเขาตัดสินใจจะอยู่แต่ที่บ้านไม่ไปไหนอีกแล้วนับจากนั้นนิสัยของราชากระทิงเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากที่เคยดุร้ายไม่ยอมใคร ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เขาได้ปฏิเสธคำเชิญงานเลี้ยงทั้งหมดหยุดทุกการเดินทาง อาศัยอยู่แต่ในเขาเปลวเพลิง อยู่ในตำหนักคอยช่วยเหลืองานบ้านให้กับนางรากษสี เป็นพ่อบ้านใจกล้าไปแล้วนะฮะ คอยฝึกเหล่าทหารใช้ชีวิตกับครอบครัวที่หลงเหลืออย่างปกติสุขเรื่อยมา ขณะเดียวกันหงไห่เอ๋อที่อยู่กับเจ้าแม่กวนอิมในป่าไผ่ม่วงเนี่ยเคยอยากจะไปทำงานกับปีศาจหมีดำแต่ว่าถูกปฏิเสธเพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยไม่อนุญาต ระหว่างนั้นเขาจึงได้รู้ชาติกำเนิดตัวเองว่าเป็นเจ้าชายของยักษ์ หลายทศวรรษถัดมา หงไห่เอ๋อก็ได้รับคำสั่งจากพระกวนอิมให้กลับมาอย่างเขาเปลวเพลิงรับใช้บิดามารดาได้ ทั้งสี่ก็เลย enjoy ชีวิตครอบครัวอยู่ชั่วระยะหนึ่งแต่แล้วนางรากษสีก็สังเกตว่าราชากระทิงเริ่มผอมและแก่ตัวลง กินน้อยลง ร่างกายดูโรยรา และกลับสู่ร่างเดิมเป็นกระทิงยักษ์ ชอบปลีกตัวอยู่บนยอดเขา อาเจียน ร่ำไห้คิดถึงหงอคงที่เขาได้ทรยศในที่นั้น ในตอนแรกสาวใช้นึกว่าราชาน่าจะมีอาการป่วยของวัวที่พบได้ยาก แต่ผิงผิงคาดว่าองค์ราชาคงจะสำนึกในบาปที่ได้ก่อเอาไว้ หลังจากที่บำเพ็ญในหลิงซานมาช้านานนะฮะ เจ้าที่เองก็ทราบว่าจิตใจขององค์ราชานั้นยังพันธนาการด้วยอดีต และไม่สามารถที่จะเป็นอิสระยากที่จะหลีกหนีได้ ฝ่ายหงไห่เอ๋อนั้นตั้งแต่รู้ชาติกำเนิดก็เกิดความต้องการชิ้นส่วนร่างกายของหงอคงจากบิดา ให้ตัวเองกลายเป็นต้าเซิงให้ได้ เพื่อแก้แค้นเหล่าเทพที่เคยกระทำกับวงวานของยักษ์ มีครั้งหนึ่งราชากระทิงได้เรียกบุตรชายมาทำความรู้จักกับจอมพลขวานแนวหน้าคนใหม่ที่เพิ่งแต่งตั้ง เจ้าเด็กแดงถึงกับกล่าวว่า ดีเลย ถ้าท่านพ่อวางใจในความสามารถของท่านละก็ ไว้ข้าเป็นราชาเมื่อไหร่มาเป็นแม่ทัพของข้ากันละกันนะ ราชากระทิงตบมือเสียงดังและชมว่าช่างมุ่งมั่นจริงๆเลยนะ แบบนี้อนาคตของแดนนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วละ หงไห่เอ๋อจึงรีบถามทันทีว่าท่านพ่อทำไมไม่ให้สิ่งนั้นกับข้าซะเลยล่ะ เจ้ากระทิงพอได้ยินเนี่ยก็ทำสีหน้าถมึงทึงแล้วก็ไม่ตอบในที่นั้น ท่านพ่อในเมื่อวางใจข้ากับแดนนี้กะอีแค่สิ่งนั้นก็ส่งให้ข้ามาเลยไม่ดีเหรอตั้งแต่ท่านได้มาท่านก็ดูแก่ชราไปเยอะแล้วท่านแม่เนี่ยก็เป็นกังวลมากเลยนะ ราชากระทิงจึงรีบโบกมือปฏิเสธและตัดบทว่าอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเข้าใจนะทำให้เด็กแดงเนี่ยอึ้งไปเลย แต่ก็ไม่พยายามจะคะยั้นคะยอบิดาต่อไปอีกในที่นั้น ไม่นานนักหงไห่เอ๋อก็คิดแผนการจะกบฏขึ้นมา เริ่มจากเรียกตัวผิงผิงมาที่หลังเขาหลังจากที่นางส่งการบ้านให้แม่ไปแล้วหงไห่เอ๋อจึงได้ท้าผิงผิงเล่นเกมไล่จับโดยให้ผิงผิงแปลงเป็นจิ้งจอกและเขาเป็นฝ่ายจับปรากฏว่าหงไห่เอ๋อชนะเขาจึงคอมเมนต์ว่าการฝึกของท่านแม่คงอ่อนหัดไปงั้นสินะผิงผิงจึงแบ่งอินทผลัมไฟซึ่งเป็นรางวัลจากแม่เลี้ยงให้กับพี่ชายของเธอผู้เป็นพี่ชายจึงถามว่าตอนนี้ฝีมือของข้าพอสู้ท่านพ่อได้หรือยังแต่ว่าน้องเนี่ยไม่กล้าตอบนะฮะเธอตอบเพียงว่าข้าเพียงต้องการให้ครอบครัวอยู่แบบสงบสุขอีกครั้งหากท่านมีอะไรบอกกับข้าได้นะท่านพี่แต่แล้วจู่ๆน้องก็โดนทำให้สลบจากด้านหลังแต่ก็ไม่ทราบชะตากรรมว่าเป็นยังไงต่อไปแต่ผมคิดว่ายังไม่น่าจะตายหรอกนะฮะฝ่ายเจ้ากระทิงกลัวว่าลูกจะรนหาที่ตายจึงพยายามจะห้ามและเกิดการต่อสู้กันจากนั้นก็จัดการจับลูกชายล่ามโซ่และให้สัตว์เนตรทองพาหนะของตนเฝ้าเอาไว้แต่หงไห่เอ๋อก็พยายามจะแก้แค้นอย่างไม่ลดละแถมยังด่าบิดาว่าไอ้เจ้าแกโง่ท่านรู้ตั้งแต่แรกแล้วทำไมยังเป็นหมารับใช้พวกมันอีกข้าไม่เคยคิดจะตัดเยื่อใยของพวกเราสักนิดถ้าสายเลือดมีความสำคัญกับท่านนักละก็เอาพระธาตุมาให้ข้าซะและข้าจะแก้แค้นให้กับคนของข้าราชากระทิงจึงเกิดความลังเลอีกครั้งต่อมาเจ้าเด็กนรกก็พยายามจะแหกกรงออกมานะฮะพอราชากระทิงมาถึงก็เห็นว่าสัตว์เนตรทองเนี่ยมันได้ไล่ตามและต่อสู้กับลูกมาระยะหนึ่งแล้วและกำลังจะถูกกรงเล็บของมันตรึงเอาไว้แบบที่ว่าไม่มีทางรอดแน่ๆด้วยความดุร้ายของมันเจ้ากระทิงจึงจำเป็นต้องทำร้ายสัตว์เนตรทองเพื่อช่วยชีวิตลูกชายของเขาโชคดีที่เขายั้งมือไว้ได้มากพอที่จะทำให้มันไม่ถึงตายแต่ปรากฏว่าบาดแผลของหงไห่เอ๋อที่ปรากฏเนี่ยเป็นของปลอมซะงั้นในขณะที่แผลเก่ายังไม่หายดีคราวนี้ราชากลับได้แผลใหญ่จากทวนอัคคีของเด็กเวรคนนี้ทำให้เห็นว่าฝีมือการใช้เพลิงของเขาพัฒนาขึ้นอย่างมากเกมได้เปลี่ยนกลายเป็นหงไห่เอ๋อที่เป็นฝ่ายขังบิดาไว้บนยอดเขาแทนครับราชากระทิงจึงได้แต่มองพานะคู่ใจเดินกระเพกออกไปจากสนามรบในที่นั้นในตอนแรกเขาคิดจะเรียกมันแต่ก็ไม่ได้ทำพาหนะที่เขาใช้มานานบัดนี้ได้ถูกลูกชายขี่ออกไปอย่างไร้ความปราณีโดยไม่ได้หันหลังกลับมาเลยแม้แต่น้อยอาวุธที่เขาไว้ใจมากที่สุดตอนนี้ได้ถูกนำไปทิ้งไว้ที่ไหนก็มิอาจทราบได้แผลฉกรรจ์บนร่างดังกล่าวไม่ใช่เพราะกฎแห่งกรรมแต่เพราะหัวใจของผู้ชายที่เป็นพ่อในส่วนลึกของจิตใจได้มีเสียงอันคุ้นเคยก้องออกมาว่าคนที่อยากช่วยเจ้าเจ้าขับไล่ออกไป ส่วนคนที่อยากฆ่าเจ้า เจ้ากลับช่วยเขาอย่างนั้นหรือ ใช่ เจ้าช่วยข้าได้ และข้าก็ช่วยเจ้าได้เช่นกัน แต่ใครเล่าจะช่วยพวกเราได้ทำให้ราชากระทิงรู้สึกปวดหัวอีกครั้งครับจากนั้นอีเด็กนรกจึงเริ่มทำการยึดอำนาจของเขาเปลวเพลิง รวมถึงให้สมุนทั้ง 6 คอยกันคนของบิดาและคนนอกเอาไว้ แถมยังมีพวกเดดวอล์กเกอร์ติดไฟ ออกอาละวาดจนวุ่นวายไปหมดเลยครับพอพระเอกมาถึงประตูทางเข้าเขาเปลวเพลิงพร้อมกับตือโป๊ยไก่แล้ว หลังจากที่ได้ฝ่าฟันตัวกี้กี้ก็ได้พบกับจอมพลขวานแนวหน้าของราชากระทิง และได้ประมือกันเล็กน้อยเพราะว่าเข้าใจผิดนะฮะ พอรู้ว่าเป็นคนคุ้นเคยกับองค์ราชาและเล่าสถานการณ์การกบฏของเด็กนรกให้ฟัง ตัวเขาสังเกตว่ามันผิดวิสัยมาก เพราะถ้าองค์ราชาเอาจริงแล้วก็จะมีเด็กแดง10คนก็ไม่ครณามือหรอก แถมสัตว์เนตรทองปี้ชุ่ยก็ไม่อยู่อีก น่าแปลกใจจริงๆเลย เมื่อพระเอกกับโป๊ยไก่ได้ฝ่าฟันและทำลายรถพ่นไฟไป2คันเนี่ย ก็ได้พบกับจิ้งจอกน้อยโดนมัดเท้าและห้อยเอาไว้ และบอกว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่ลิงใจดี ข้าโดนมัดแบบนี้มา3วันแล้ว ดีใจจังเลยที่มีคนมาช่วย หากท่านเมตตาช่วยเหลือครอบครัวข้า ข้าจะตอบแทนท่านอย่างงามเลยพระเอกจึงต้องต่อสู้กับสมุนของเด็กแดง2ตัวแรก นั่นคือร้อนดังไฟไวดังลม พอชนะแล้วจิ้งจอกน้อยจึงกลายร่างเป็นผิงผิงและอ้างว่าเป็นลูกสาวของราชากระทิงกับเจ้าหญิงหน้าโยก และอาสาขอนำทางไปขอพัดจากแม่เพื่อหยุดพี่ชายของเธอ แต่ตือโป๊ยไก่ก็ไม่เชื่อใจ พยายามเตือนว่าอีนี่ตอแหลชัดเจนจึงใช้จักจั่นทองสอดแนมไปครับ จากนั้นพระเอกก็ได้ฝ่าฟันในเขตของภูเขาไฟ และต่อสู้กับขุนพลหน้าประตูวังคู่ที่2นั่นคือหมอกในเมฆเมฆในหมอกแต่ละชื่อนี้โคตรแปลกนะฮะพอเข้าไปถึงเขตวังมรกตแล้วก็จะเห็นนางราชสีกับเจ้าที่แห่งเขาเปลวเพลิงอยู่ในที่นั้น นางได้ปฏิเสธจะให้พัดกับผิงผิงโดยอ้างว่าเจ้าคิดจะปกครองเขาเปลวเพลิงร่วมกับพี่ชายของเจ้าใช่ไหมล่ะข้ารู้นะ ส่วนเจ้าที่แจ้งว่าผู้ถูกชะตาลิขิตมาถึงแล้ว และกำลังจะมาเอาพระธาตุของตาเซิงแต่ว่านางรากษสีกลับไม่กลัวเจ้าที่จึงพยายามพูดถึงชะตากรรมและความจริง และชี้ให้เห็นว่าใครคือคนที่แคร์นางมากที่สุดโดยแท้จริง นางก็เลยกวักมือมานั่งข้างๆสิจ๊ะทำเอาเจ้าที่ตกใจแต่ก็ไม่ปฏิเสธนะฮะ สร้างความตกใจให้กับพิงพิงมากและค้านว่ามันกำลังหลอกใช้ท่านอยู่นะท่านแม่อย่าไปหลงกลเชียว เจ้าที่จึงได้แสดงธาตุแท้ออกมา และเสกมนต์ให้ผิงผิงวาร์ปออกไป แต่พอแต่มือกลับกลายเป็นพี่หมูของเราแปลงร่างมากับดักนั่นเองครับทำให้เจ้าที่เนี่ยโกรธมากเขาจึงใช้หยดน้ำจากสวรรค์ชั้นดุสิตเข้าไปสู้ในอีกมิติหนึ่ง พอสู้ไม่ได้จึงเรียกปลาหยินหยางออกมา เมื่อเอาชนะได้แล้วเขาจึงสำทับว่า เดี๋ยวเจ้าจะได้เห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากการกระเพื่อมเพียงหยดเดียวเอง เมื่อพระเอกขึ้นไปต่อก็ทำลายรถพ่นไฟไปอีกคันคอยหลบสมุนลูกบอลเหล็กไปด้านบนซึ่งก็คือสมุนเอก2ตัวบนเอาล่างล่างเอาบนแต่ละชื่อพอวิ่งไปถึงในสุดผิงผิงก็อาสาดับไฟแต่ตือโป๊ยไก่ติดใจว่าของปลอมหรือเปล่าโดยนางอ้างว่าแม่เนี่ยได้ทิ้งพัดเอาไว้เคยเรียนคาถาใช้พัดมาจากแม่ท่านวางใจได้เลยโป๊ยไก่จึงขอลองเชื่อสักครั้งแปลงเป็นหมูป่ายันลูกบอลเหล็กเอาไว้ปรากฏว่าผิงผิงไล่คาถาและใช้พัดเหล็กดับไฟได้จริงนะฮะแต่ในขณะเดียวกันโป๊ยไก่กับลูกกลิ้งก็ร่วงไปทั้งคู่ผิงผิงจึงบอกว่านางพี่หมูหนาอยู่คงไม่เป็นไรมากหรอกและนำทางขึ้นไปหาราชากระทิงในที่นั้นพอไปถึงก็แจ้งบิดาว่าข้าได้นำทางผู้ถูกลิขิตมาหาท่านพ่อแล้วตอนนี้ท่านพี่ก็ไม่อยู่แถวนี้ด้วยท่านรีบมอบพระธาตุให้กับเขาไปเลยสิถ้าเกิดท่านพี่ไม่ได้เดี๋ยวก็คงยอมแพ้และรามือไปเองแล้วเจ้ากระทิงก็เลยเหน็บว่าไอ้ลิงเจ้าเล่ห์มาพร้อมกับโชคตลอดมีทางไปเสมอเลยนะแต่เจ้าดันมาได้ผิดเวลาโดยแท้ถึงข้าจะแก่และป่วยแต่ข้าก็ไม่ได้ตาบอดหรอกนะเจ้าไม่ใช่ลูกสาวข้าผิงผิงก็พยายามจะบอกว่าอะไรกันข้าตัวจริงนะจึงโดนราชากระทิงด่าว่าข้าน่าจะควักลูกตาซะจากการเสแสร้งของแกหงไห่เอ๋อจึงเผยร่างจริงและหัวเราะ <laughs> ถามจริงนะท่านรู้ได้ยังไงกันเจ้ากระทิงจึงตอบว่านางไม่ได้ทำตัวกระแดะแกล้งเคารพข้าแบบเจ้าเลยสักนิดหงไห่เอ๋อจึงบอกว่าเดี๋ยวไว้ไปล่าตัวนางอีกทีก็รู้เองแหละแต่ไว้หลังจากฆ่าพวกแกทั้งคู่ก็แล้วกันข้าจะเอาขี้เถ้าของพวกแกมาผสมกันไว้เป็นเกียรติมิตรภาพของพวกแกซะเลยอีเด็กนรกจึงเข้าต่อสู้กับพระเอกด้วยพลังสมาธิที่อัปเกรดขึ้นนะฮะเมื่อจัดการฟาดเด็กเปรตจนสลบไปแล้วราชากระทิงเกรงว่าถึงบุตรชายจะแพ้แต่เดี๋ยวคงลุกขึ้นมาอีกแน่นอนเขาจึงรีบคายชิ้นส่วนกายของหงอคงออกมาให้ในที่นั้นอีเด็กนรกก็เลยใช้จังหวะนี้รีบมาคว้าเอาไปตามคาดนะฮะเนื่องจากได้ยันฮู้แกล้งตายตบตาเอาไว้นั่นเองพอกลืนพระธาตุเข้าไปก็กลายร่างเป็นราชาของยักษ์คนสุดท้ายโชคดีที่หมูป่าตือโป๊ยไก่มากันเปลวเพลิงได้พอดีครับทั้งสองก็เลยเข้าต่อสู้กับเด็กนรกในร่างยักษ์ราชพลังแห่งการตีพ่อตีแม่เมื่อสอนบทเรียนแบบผู้ใหญ่ไปแล้วพี่หมูก็เลยถามเด็กแดงว่าให้น้ำหนักกับการแก้แค้นสำคัญกว่าครอบครัวนักหรือไงและสั่งให้คายพระธาตุออกมาไม่งั้นเนี่ยเจอคราดสับแน่นอนแต่ทันใดนั้นเจ้าหญิงพัดเหล็กก็ได้ใช้พัดของจริงสร้างสายลมขวางไว้ได้พอดีสังเกตว่าที่หงไห่เอ๋อใช้เนี่ยเป็นของปลอมแต่ที่ดับไฟสมาธิได้เพราะว่าเป็นไฟของเขานั่นเองครับนางรากษสีจึงบอกชาติกำเนิดของหงไห่เอ๋อว่าเป็นสายเลือดคนสุดท้ายของยักษ์ราชในชมพูทวีปตอนนี้เขาทำอันตรายใครไม่ได้แล้วขอความเมตตาแก่บุตรของข้าด้วยข้ารากษสีและราชาปีศาจกระทิงจะขอหลีกเร้นไปบำเพ็ญภาวนาและจากเขาเปลวเพลิงไปตลอดกาล ยังไงเขาก็ยังเป็นบุตรของพวกเรา และเพื่อเป็นการรับโทษแทนเขา หากท่านยินดี โปรดรับพัดของข้าไปเถิด หงไห่เอ๋อได้ยินก็โกรธมากและด่าว่า เปลวเพลิง การแก้แค้นคือเส้นทางของข้า เอะอะเอาแต่ก้มหัว ขอร้องอย่างนั้นเหรอ พวกแกจะไม่มีวันได้เห็นหรอก สิ้นเสียงเขาจึงตัดสินใจเสียบหัวปลิดชีพตัวเองในที่นั้น ท่ามกลางเสียงร่ำไห้โมทนาของราชาปีศาจกระทิง ต่อเท่าฐานสีแดงที่ปลิวออกมา พร้อมกับอายตนะของหงอคงนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่นางรากษสีหายไปแล้วก็มาช้าเนี่ยได้เล่าในบันทึกว่า ก่อนหน้านี้นางได้ไปอย่างวัดเหลยอินณเขาหลิงซาน อันเป็นที่ประทับของพระยุไลนางได้นึกถึงคำพูดของท่านอาจารย์ว่าข้าสั่งให้เจ้าเลี้ยงดูเด็กนั่น แต่ไม่ได้ขอให้เจ้าเป็นแม่ที่แท้จริงนะ ปล่อยเจ้าเด็กนั่นกวนปัญหาไปเถอะตราบที่เจ้าและสามีถอยออกมา พวกเจ้าจะปลอดภัยคำพูดเหล่านั้นสร้างความสิ้นหวังให้กับนาง นางรู้แล้วว่าจะไม่มีการปกป้องใดๆ ที่เขาเปลวเพลิงจะได้รับ นี่คือชะตากรรมของพวกเขาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว นางรู้จักบุตรชายมากพอ ทั้งหุนหัน ป่าเถื่อน เจ้าคิดเจ้าแค้น ผูกใจเจ็บ หลังจากทนทุกข์มาหลายปี จนเขาได้ระบายโทสะออกมา ทางเดียวที่จะแก้ปัญหาที่เขาเปลวเพลิงได้ คงต้องหักกระดูกสันหลังของเขาอย่างเดียวกระมัง นางถามตัวเองว่ามาที่นี่ทำไม แก้แค้นหรือทำอย่างไรล่ะ ไม่รู้เลย เมื่ออยู่หน้าประตูด้วยหัวใจอันว่างเปล่า พระอานนท์ได้กล่าวอย่างสุภาพเหมือนเคยว่า ท่านหญิงรากษสี พระศาสดาขอเชิญท่านด้านในนางกำพัดแน่นและตอบว่าขอบคุณเจ้าข้าพระคุณเจ้า เมื่อเดินเข้าไปในธรรมสภา นางได้ยินเสียงหัวเราะอันแผ่วเบา มาจากเหล่ามหาวัชระทั้ง 8 รวมถึงพระอรหันต์500 รูป ทั้งที่ภายนอกเนี่ยก็ดูเคร่งขรึมและสง่างาม เมื่อนางมาถึงปัทมบัลลังก์แล้ว นางได้คุกเข่าลง เงยหน้าขึ้นและกำพัดไว้แน่น พระยุไลจึงถามว่ารากษสี สิ่งใดนำทางเจ้ามาถึงที่นี่เพื่อขอเข้าพบเรางั้นหรือ นางกำพัดสุดแรงลังเลว่าจะพัดสายลมศักดิ์สิทธิ์ดีไหม ในความเงียบกริบนั้น เหล่ามหาวัชระ พระอรหันต์ได้เพ่งสายตาพิโรธเข้ามา ร่างอันสง่างามได้กลายร่างเป็นรูปลักษณ์ที่มีใบหน้าดุร้าย นางจึงตอบเพียงว่าข้าข้าข้ามานมัสการพระองค์ในนามของท่านอาจารย์ ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังกึกก้องไปชั่วขณะหนึ่ง ในท่ามกลางเสียงหัวเราะนั้น นางได้ยินเสียงร้องของทารก เสียงหัวเราะไร้เดียงสาของเด็ก เสียงคำรามของวัยรุ่น วงจรของบุพชาติที่เบ่งบานและเหี่ยวเฉา การเจริญเติบโตของหญ้า และนกขมิ้นที่บินว่อนไปมาหลายพันปี และสุดท้ายคือเสียงของถ่านที่มอดดับในเขาเปลวเพลิงนั่นเอง สรุปแล้วนางเนี่ยคงไปเจรจากับเขาหลิงซานให้ละเว้นครอบครัวนะฮะ แต่หงไห่เอ๋อกลับเลือกที่จะตายดีกว่าก้มหัวให้สำนักพุทธนั่นเองครับ เอาละฮะสำหรับเนื้อหาย่อของบทที่ 5 ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาเจาะลึกเรื่องราวของอายตนะทั้ง 6 อีกทีก็แล้วกันนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย3 step ง่ายๆนะครับ เพียงกดปุ่มขอบคุณรูปหัวใจตรงนี้ และเลือกจำนวนเงิน พร้อมกรอกข้อมูลบัตรรองรับทั้งบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่า WeCard TrueMoney ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เลยนะครับจะได้นำมาพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ต่อไปนะครับหรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้อีโมจิใน Super Chat ได้เหมือนกันนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ